สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เราออกมาจากสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บางซื่อครับ เชื่อมต่อกับสถานีรถไฟของรฟท.สถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์และสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อครับ บรรยากาศยามเช้าครับ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นสถานีที่อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ ระหว่างสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็คือสถานีใหม่นะ สถานีกลางบางซื่อ ที่วิ่งเฉพาะขบวนรถไฟทางไกลที่ออกต่างจังหวัดไกลๆครับ เช่นขบวนรถเร็ว รถด่วน รถด่วนพิเศษครับ จะวิ่งที่สถานีกลางบางซื่อแห่งนู้นนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งนี้ครับ จะเป็นสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อ ยังให้บริการอยู่นะครับ ไปหัวลำโพงนะฮะโดยจะเป็นขบวนรถธรรมดา ขบวนรถชานเมือง ขบวนรถพิเศษชานเมือง รวมไปถึงขบวนรถพิเศษนำเที่ยวครับ จะออกที่ชุมทางบางซื่อแห่งนี้นั่นเองครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชุมทางบางซื่อครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ ผู้โดยสารมารอใช้การโดยสารรถไฟเยอะเลยครับ ขณะนี้ขบวนรถที่กำลังทำขบวนเข้าสู่สถานีชุมทางบางซื่อในชานชาลาทางที่สอง เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกหนึ่ง สองหกหนึ่ง ต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพง ปลายทางหัวหินและสวนสนประดิพัทธ์เข้าบางซื่อครับ อัลสตอม สี่หนึ่งสามหก
ขบวนรับประจากขบวนรถด้วยค่ะ
ขบวนสองหกหนึ่งครับ อัลสตอม สี่หนึ่งสามหก ถึงบางซื่อ ชานชาลาที่สี่ฮะ เจ สี่ห้าสามแปด วิ่งผ่านบางซื่อรับทำเก้าแปดห้าครับ รถสองหกหนึ่งนะ โอ้ย วันเสาร์อาทิตย์ขบวนสองหกหนึ่งก็ใช้เป็นรถจักรพร้อมด้วยรถพ่วงทำขบวนนะครับ ส่วนวันจันทร์ถึงวันศุกร์นั้นจะใช้เป็นรถดีเซลรางทำขบวนครับ ขบวนสองหกหนึ่ง สองหกหนึ่ง ปลายทางหัวหินและสวนสันปฏิพัฒน์ ออกบางซื่อครับ เห็นท้าย สองหกหนึ่ง ไปไม่ใกล้ไม่ไกลครับ ตอนนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองศูนย์แปด สองศูนย์แปด จากนครสวรรค์ เข้าชุมทางบางซื่อ โอ้โห สายสีแดงขึ้นไปแล้ว เข้าชุมทางบางซื่อชานชาลาที่สี่ครับ เจ็ดสี่ห้าสามศูนย์
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมทางบางซื่อ ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถกรุณาจัดสิ่งของและสัมภาระของท่านที่ท่านนำติดตัวมาที่วางอยู่บนหิ้งหรือใต้ม้านั่ง ชานชาลาที่สองโปรดระมัดระวังจากขบวนรถโดยสารชานชาลาที่สองขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองศูนย์หนึ่ง กรุงเทพพิษณุโลกจะเข้าเทียบค่ะ
รถธรรมดาขบวนที่สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง ปลายทางพิษณุโลกครับ สตอมสี่หนึ่งสองแปด
ชานชาลาที่สอง ขบวนรถเข้าเทียบผู้โดยสารโปรดระมัดระวังการจากขบวนรถโดยสาร
นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีครับได้เวลาขบวนสองศูนย์แปด สองศูนย์แปดจากนครสวรรค์ บางซื่อโอ้โห วิ่งให้เด็กๆเขาดูนะครับโอ้โห แรกนะปิดท้ายด้วยฟูจิคาบชสหนึ่งศูนย์สองสามครับ รู้จักทำขบวนสองศูนย์หนึ่งครับสตอมสี่หนึ่งสองแปด ตัวแรงจากแดนใต้นะฮะโอ้โหคันนี้สวยงามมาก ขณะนี้ขบวนรถทำขบวนเข้าสู่ชุมทางบางซื่อเป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามศูนย์สี่ สามศูนย์สี่จากลพบุรี เข้าชานชาลาที่สี่ครับคันนำ ดี เอช เอ็น หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งสามสองและปิดท้ายด้วยหนึ่งหนึ่งสองสองครับ สามศูนย์สี่ถึงแล้วขณะนี้ก็ได้เวลาปล่อยขบวนสองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่งไปทางพิษณุโลกครับ โดยสารวันนี้ก็สมพอสมควรเลยนะครับ ไปลงอยุธยาส่วนใหญ่นะ ในขณะนี้ขบวนรถสินค้าขบวนที่ หกสามสาม หกสามสาม ต้นทางจากโรงกลั่นน้ำมันบางจากสถานีแม่น้ำปลายทางบึงพระผ่านบางซื่อ โอ้โห อัสซัมสี่สี่ศูนย์เก้า โอ้โห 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 ผ่านไวด้วยฮะ อืม ขบวนรถที่กำลังผ่านชุมทางบางซื่อในขณะนี้ครับ สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาที เป็นขบวนรถสินค้าขบวนที่ สองหนึ่งสองห้า ต้นทางจากย่านรับส่งสินค้าพหลโยธิน ไปทางท่าเรือแหลมฉบังครับ วิ่งผ่านชุมทางบางซื่อ GEA สี่ห้าหกศูนย์ น้องสุดท้องนะ ขบวน สองหนึ่งสองห้า นะครับ เข้าจิตรลดา ขบวน สองหนึ่งสองห้า จอดอยู่จิตรลดานะครับ ซึ่งในขณะนี้ขบวนพิเศษสินค้าขบวนที่ เก้าแปดห้า กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสุไหงโกลก วิ่งมาแล้วนะครับ เจ สี่ห้าห้า อ่า สี่ห้าสามแปด นะฮะ เดี๋ยววันนี้ขบวน เก้าแปดห้า มีตู้จัดเฉพาะพ่วงพิเศษด้านตอนท้ายด้วย ซึ่งตอนนี้ขบวน สองหนึ่งสองห้า ออกแล้วนะครับ เก้าแปดห้า รอทางจิตรลดา โดยความรวดเร็วครับมาที่ชุมทางบางซื่อแล้วนะ
เดินข้ามไปมาเลยชานชาลาที่หนึ่งโปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีขบวนรถพิเศษสินค้าที่เก้าแปดห้า
ชานชาลาที่หนึ่งขบวนรถสินค้าขบวนที่เก้าแปดห้าจะเข้าเทียบค่ะขบวนรถเที่ยวนี้ไม่รับส่งผู้โดยสารค่ะ
เข้าบางซื่อ
ชานชาลาที่หนึ่งจะมีขบวนรถสินค้าเข้าเทียบค่ะ
เจ สี่ห้าสามแปด โอ้โห เปิดระฆังมาด้วยนะ เดี๋ยวฟังกันนะครับ เห็นนะระฆังด้านล่างนะตีเป้งเป้ง รถจักรแย่งซีนด้านท้ายหมดแล้วนะในเก้าแปดห้าวันนี้นะครับมีพ่วงคู่จัดเฉพาะด้านตอนท้ายด้วยครับ โดยเดี๋ยวจะไปตัดที่สถานีศาลาธรรมศพแล้วก็จะมีขบวนสองห้าแปดรับเข้าธนบุรี นี่นะเป็นการส่งรถนะครับ สามหนึ่งหนึ่งและสามสี่หนึ่งนะสามสี่หนึ่งคันโปรดแอดมินเลย ท้ายเก้าแปดห้าครับบจพปสามสี่หนึ่ง
สวยงามนะ สวยงาม
เออสวยงาม บจพปสามสี่หนึ่ง
โอ้สวยงามจริงๆครับผม
คันนี้สามสี่หนึ่งนะคันด้านท้ายนะครับเป็นรถประชุมนะคันนี้ แล้วก็อันนี้ก็สามหนึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะสามหนึ่งหนึ่งนะ โอ้ย สวยงาม
เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่สามโปรดรับมารถตราจากขบวนรถด้วยค่ะ ชานชาลาที่สามขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองศูนย์เก้ากรุงเทพ กรุงเทพบ้านตาคลีจะเข้าเทียบค่ะ
สองศูนย์เก้าสองศูนย์เก้าไปทางบ้านตาคลีออกบางซื่อ
เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่สี่โปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะชานชาลาที่สี่การบินไทยจากอินเตอร์วิ่งผ่านค่ะ ชานชาลาที่สี่การบินไทยจากอินเตอร์วิ่งผ่าน
ขณะเดียวกันชานชาลาสี่นะครับมีอัลสตอม สี่สี่ศูนย์สี่นะครับผมกำลังจะวิ่งผ่าน มาแล้ว
เก้าแปดห้าจอดอยู่นะครับตอนนี้ สองหนึ่งสองเข้าครับสองหนึ่งสองจากตะพานหินอัสตอมสี่สองศูนย์แปด คันติดรถจักรนะครับบพหคู่หนึ่งนะคู่หนึ่งสองคู่นะครับหนึ่ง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  เป็นรถบพหที่ได้รับการดัดแปลงมาใหม่จากโรงงานแขวงนครราชสีมาจากรถ นอน ชั้นที่สองนะครับนอนพัดลม เมื่อกี้คันถัดจากนี้รู้สึกเป็นคู่หนึ่งคู่สองนะหนึ่งหนึ่งสองสอง เจ็ดสี่ห้าสามแปดนะ ด้านข้างตรงนี้ไปขโมยของสี่ห้าสองเจ็ดมาใส่นะสีเขาเป็นแบบนี้เลยครับ อือหืออือหือ นี่นะคู่หนึ่งนะคู่หนึ่งสองคู่นะครับหนึ่ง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  เลขสวยเลยนะครับคันถัดมาก็สวยพอๆกันเลยนะคู่หนึ่งคู่สองนะครับ หนึ่งหนึ่งสองสอง นี่ โอ้โหสวยงามนะ จอดที่ชุมทางบางซื่อครับเก้าแปดห้า มาที่ด้านหน้าโรงรถจักรบางซื่อครับอัลสตอมสี่สองศูนย์แปด วิ่งเข้าโรงรถจักรครับ อ่า เอส วาย ห้าสองสี่หนึ่งวิ่งเข้ามาครับ ภาวนาให้อย่า เค เอส ไฟ เดินหน้าเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะบังบจพปหมดนะ เอาละครับ เอาละครับ อ่า ขอบคุณผกรมากเลยครับ <laughs> นี่นะจัดเฉพาะครับ รถไฟห้าสองสี่หนึ่งครับรถจักรของขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์เก้าไปทางเชียงใหม่ ตอนนี้จอดรอทางขบวนเก้าแปดห้าก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเดินตัวเปล่าวิ่งเข้าย่าน แอล ดี เพื่อที่จะไปต่อที่ขบวนหนึ่งศูนย์เก้า เพื่อจะทำไปถึงปลายทางเชียงใหม่นะครับ สิบสองนาฬิกานะ ห้าสองสี่หนึ่ง รอทางอยู่นะครับ ตอนนี้ขบวนสองสามสาม สองสามสาม ปลายทางสุรินทร์ เจ สี่ห้าสี่เก้า ออกบางซื่อครับ วิ่งไปเข้าย่านนู้นครับ ไปต่อ หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์เก้า ไปทางเชียงใหม่ครับ